ผู้แทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชและห่มผ้าองค์พระนอนณวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา 9:05 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอ่อนอนงปิยนาถวชิรพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังวัดใหญ่ชัยมงคลอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโอกาสนี้วางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธชัยมงคลพระประธานประจำอุโบสถ แล้ววางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธชินราชจำลองด้านหน้าอุโบสถ จากนั้นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชและห่มผ้าองค์พระนอนซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรบูรณะองค์พระนอนซึ่งให้รักษารูปแบบดั้งเดิมของสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมรวมถึงเทคนิควิธีการก่อสร้างแบบดั้งเดิมเพื่อการอนุรักษ์โบราณสถานให้ดำรงไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์และเพื่อการเรียนรู้แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชน ในปี 2567 สำนักศิลปากรที่ 3 พระนครศรีอยุธยาได้รับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อดำเนินการบูรณะองค์พระนอนและมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมการบริจาคเงินในการบูรณะเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ใช้ระยะเวลา 60 วัน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าห่มองค์พระนอนปักอักษรพระประมาภิไธยวปรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญวัฒนา วัดใหญ่ชัยมงคลเดิมชื่อวัดใหญ่สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายสร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนต้นเมื่อปี 1900 ในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเพื่อเป็นสำนักของพระสงฆ์ที่ไปบวชเรียนจากสำนักรัตนมหาธีระประเทศศรีลังกาต่อมาปี 2135 เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชาที่ตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรีทรงสร้างพระเจดีย์ใหญ่ขึ้นที่วัดแห่งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเรียกว่าพระเจดีย์ชัยมงคล ภายหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาวัดถูกทิ้งร้างจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เป็นระยะเวลากว่า 150 ปีกรมศิลปากรจึงประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติเมื่อปี 2478 ต่อมาได้รับการปฏิสังขรณ์จนมีพระสงฆ์มาจำพรรษาจึงยกฐานะเป็นวัดราชเมื่อปี 2500 โดยใช้ชื่อว่าวัดใหญ่ชัยมงคลมีพระครูภาวนารังสีเปลื้องเริงเชียนเป็นผู้บูรณะปฏิสังขรณ์และได้รับการดูแลจากกรมศิลปากรเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันภายในวัดมีสถาปัตยกรรมอาทิพระเจดีย์ชัยมงคลวิหารพระพุทธไสยญาติหรือพระนอนศาลเจ้าพ่อสิทธิชัยและพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชปัจจุบันมีพระครูสิริชัยมงคลเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา 30 รูปและแม่ชี 45 คน